The next peaks in your new life, chasing your mind. The next peaks be on timeline, drive side by side. Peak of feeling alive.
The next piece in your new life, chasing your mind.
The next piece be your timeline,
Driving side by
driving side by side. The next piece. The next piece in your new life. The next piece in your new life.
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะส้มมารีค่ะ อุ้ยขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ น่ารักมาก น่ารักมาก ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้กลับมาที่ชลบุรีนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาที่งาน MU-X The Next Peak FEST นะคะ
ท้องฟ้าดูสวยจัง ท้องฟ้าวันนี้สวยกว่าทุกวัน ไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้น
บอกเขาไปเลยว่าถ้าเธอชัดเจนกับเราไม่ได้ งั้นไม่ได้ก็
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ ตะตอนยอนมาตะเมินมาตะเมินตอนนอนก่อนมันก็มีไข่ก็เจอเจอเธอแล้วฉันเป็นจะเปิ้ลจะเซิงหน้าหักขนาดนั้นเปลี่ยนจะเป็นแล้วสาวเคิร์ด พี่ส้มหล่อมากขอบคุณครับ ใครชมเลยมาผมรับหมดแล้วครับ อย่าบอกลับหลังฉันเลยเธอ เอ้ย สุดยอด ร้องได้จริงๆด้วยขอบคุณค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ งานMU-X The Next Peak มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ส้มได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ dealer ผู้ใจดี 3 เจ้านะคะ บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ เธอจะถามทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา ขอบคุณมากค่ะ
โว้ส่งเสียงดังกับส้มมาลีหน่อยแล้วน้องส้ม
จ๋าพี่คิว
โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมาก
MU-X The Next Peak
เฮ้ยทำไมมีเหินวะ
มันจะขำอ่ะ
ถ้าคนจิตแข็งเขาจะค่อยๆไล่
ใช่ อันนี้จิตไม่แข็งเพราะมันขำตัวเอง
เขา แล้ว MU-X The Next Peak ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงอะไรครับเต้ตะวัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครร้องได้บ้างครับช่วยร้องหน่อยนะ อาจจะดูว่าพูดเกินไปนิด
ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉัน
ครับ ดีใจมากเลยช่วยร้องกันด้วย คิดถึงไหม ไหนใครเพิ่งมาเจอครั้งแรกบ้าง ไม่จริงอ่ะเอาดีๆไหนใครเป็นคนเป็นเมืองสะเป็นคนเมืองชลบ้าง ใช่เหรอ ขอบคุณครับ
ชอบมากเลยนะครับ ที่คุณถามว่าใครคือคนเมืองชลบ้าง ผมเห็นรังสิตก็ไปนะครับแถวเนี้ย
ใช่ครับ ผมก็รู้สึกว่าไม่น่า
เนี่ย เนี่ยรังสิตทั้งนั้นเลยเนี่ย
น่าจะเป็นแบบ เมืองชนแบบนาตาชาครับนาตาชาแฝงตัวมา
น่าจะเป็นคนทุกที่
เขา
ที่มีเต
เขาไม่ยอมนะเขาบอกดูบัตรประชาชนได้เลย
อะไร อ๋อดูประชาชนอีกแล้ว
รบกวนขึ้นมาเลยครับโอ้ย
แต่รังสิตเราก็ไป วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเพราะว่าน้องเตตะวันมาร้องเพลงให้กับเราได้เวลาแล้วแหละที่น้องเตจะฟังพี่ร้องบ้างพี่อยากจะร้องเพลงให้น้องเตฟัง
มี
ไม่ต้องลงไปเดี๋ยววันเกิดอ่ะวันเกิดเราเราต้องอธิษฐานให้เรา
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
พี่แค่ย้ำเตือนไว้เพราะว่าคนนั้นเขาอธิษฐานให้เราแล้ว
คนไหน ขอให้เจอแต่ คนดีๆรายล้อมตัวแบบนี้นะครับ ก็จริง ๆ วันนี้ที่มาเป็นการเอาเป็นความเป็นงานร้องเพลงสองเพลงที่เต้รู้สึกแบบ อบอุ่นที่สุดในหลาย ๆ แบบเดือนที่เต้ได้ร้องมาเลยอะรู้สึกไหมทุกคนรู้สึกว่าทุกคนช่วยเราแล้วก็แบบเหมือนแบบมีความสุขขอบคุณมากๆทุกคนก็คำอธิษฐานเต้ก็หนึ่งในนั้นก็คือการได้มีแบบคนดีๆรอบตัวแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เป็นจริงแล้วเป็นจริงแล้ว
รักเตไหม รักไปนานๆนะสุขสันต์วันเกิดครับน้องเตครับ isuzu เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าหนึ่งแบรนด์ที่รักน้องเตอยู่แล้ว
ครับ
น้องเตก็มาร่วมงานกับisuzuบ่อยก็ขอให้น้องเตมีคนรัก ชื่นชอบแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็มีผลงานดีๆออกมาแบบนี้ให้แฟนๆในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศได้ติดตามตลอดไปด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่คิวขอบคุณครับผมขอบคุณทางisuzuนะครับอยากก็อีกหนึ่งคำอวยพรแค่อยากให้ตัวเองคืออยากให้ชีวิตตัวเองนะครับ
เอาแหละ ครับ
peak ๆเหมือน MU-X The Next Peak
โอ้ย แค่นี้ก็พีคแล้ว
peak ๆเหมือนเนี่ยครับเหมือนisuzu รุ่นใหม่ครับ
เยี่ยมไปเลย
<laughs> เขาบอกว่า
สุดๆแล้วไม่มีอะไรพีคกว่านี้แล้วเนี่ย
best in class ใช่ไหมครับ
the next peak มันชัดเจนขนาดนี้โอเค
Yes แล้วก็ฝากนะครับผมMU-X The Next Peak ด้วยนะครับผมรุ่น RS นะครับเป็นรุ่นท็อปเลยก็เขาเรียกว่าเป็นแบบรถอเนกประสงค์ที่ผมอย่างที่บอกครับแบบ
RS
best in class แล้วตอนนี้ถ้าใครที่กำลังลังเลอยู่จะออกรถใหม่อะไรเงี้ยก็มาจองกันได้เลยที่งานนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับสนุกมากๆเลยครับส่งเสียงได้กับเตตะวันได้แล้ว ให้น้องเตได้ล่ำลาแฟนๆสักนิดหนึ่งนะฮะ ด้านบนด้วยครับด้านบนด้วย
ขอบคุณมากนะ เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับ
Happy Birthday นะครับน้องเต
ขอบคุณมากครับพี่คิว
มีความสุขมากๆน้องชาย
ขอบคุณครับ
โอเค เอ้าส่งเสียงได้เตตะวันหน่อย
The next piece be your timeline, driving side by side. The next piece.